แนวทางในการปฏิบัติตัวเมื่อผู้ป่วยมีทวารเทียมระบบทางเดินปัสสาวะ กลับไปใช้ชีวิตประจำวันที่บ้าน ขั้นตอนในการเปลี่ยนถุงรองรับปัสสาวะ เตรียมอุปกรณ์ในการเปลี่ยนถุงรองรับปัสสาวะ ได้แก่ สำลีและน้ำสะอาดเพื่อเช็ดทำความสะอาดก่อนการติดถุงใหม่ ถุงรองรับปัสสาวะ Ostomy Bag มี 2 ชนิด คือ ชนิด 1 ชิ้น และชนิด 2 ชิ้น ถุงรองรับปัสสาวะ Urine Bag แผ่นวัดขนาดลำไส้หรือแผ่นพลาสติกใส และปากกา ใช้ในการวัดและลอกรอยลงบนแป้นถุงรองรับปัสสาวะ กรรไกร สามารถใช้กรรไกรปลายตรง หรือหากมีกรรไกรปลายโค้ง จะทำให้ง่ายต่อการตัดมากขึ้น ถุงสำหรับทิ้งถุงรองรับปัสสาวะและอุปกรณ์ที่ใช้แล้ว ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่และวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอน 1. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว 4. ฝ่ามือขัดหลังนิ้วมือ 5. ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้วมือ 6. ถูนิ้วหัวแม่มือ 7. ถูรอบข้อมือ ล้างด้วยน้ำสะอาดและเช็ดมือให้แห้ง การจัดท่าก่อนการเปลี่ยนถุงปัสสาวะใหม่ ควรเป็นท่าที่ทำให้รอบทวารใหม่ไม่มีรอยย่น หากผู้ป่วยเปลี่ยนถุงปัสสาวะเองอาจยืนหรือนั่งหน้ากระจก หากมีผู้อื่นเปลี่ยนให้ ควรอยู่ในท่านอนหงายราบ การถอดถุงปัสสาวะ อาจมีปัสสาวะที่ค้างบริเวณแป้น ควรใช้ผ้าหรืออุปกรณ์รองรับ เพื่อไม่ให้ปัสสาวะเลอะเปื้อนเสื้อผ้าหรือเตียงนอน ลอกถุงออกโดยใช้นิ้วมือข้างหนึ่งกดผิวหนัง ขณะที่ใช้นิ้วมืออีกข้าง ค่อยๆลอกถุงออกจากด้านบนลงมาด้านล่าง ทำความสะอาดทวารใหม่และผิวหนังรอบๆ ด้วยสำลีชุบน้ำสะอาด หลังจากนั้นซับให้แห้งด้วยผ้าก๊อซหรือกระดาษชำระ วัดขนาดทวารใหม่ทางหน้าท้อง ในกรณีทวารใหม่มีลักษณะกลม ใช้แผ่นวัดขนาดลำไส้ กรณีทวารใหม่มีลักษณะรีหรือรูปร่างไม่แน่นอน ใช้วิธีการลอกลาย โดยใช้แผ่นพลาสติกใสวางบนทวารใหม่ และใช้ปากกาเคมีวาดตามรูปทวารใหม่ ลอกขนาดที่วัดได้วาดลงบนแป้นของถุงรองรับปัสสาวะ ตัดแป้นให้ห่างจากรอยวาด 2-3 มิลลิเมตร เนื่องจากลำไส้มีการบีบและขยายตัว ทำให้สามารถโผล่ท้นขึ้นมา หากลำไส้ไม่สามารถกลับเข้าไปที่เดิมได้ ลำไส้จะถูกบีบรัด เกิดการขาดเลือด ส่งผลให้ทวารใหม่ไม่สามารถใช้งานได้ ใช้นิ้วมือลูบขอบแป้นที่ตัดเพื่อลบคม ในกรณีที่เป็นถุงชนิด 2 ชิ้น สามารถนำถุงติดกับแป้น ก่อนจะนำไปติดกับผิวหนังบนตัวผู้ป่วย เพื่อลดแรงกดที่อาจทำให้เกิดอาการปวดได้ แต่หากเป็นถุงชนิด 1 ชิ้น สามารถลอกกระดาษกาวใต้แป้นหรือใต้ถุงออก เตรียมพร้อมสำหรับการติดถุงใหม่ได้เลยค่ะ หลักการติดถุงรองรับปัสสาวะ เหมือนกันทั้งชนิด 1 ชิ้นและ 2 ชิ้น โดยการครอบถุงรองรับปัสสาวะ เริ่มปิดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนของทวารใหม่ หลังจากนั้นกดแป้นให้แนบกับผิวหนังรอบๆทวารใหม่ เคล็ดลับในการดูแลตนเองในชีวิตประจำวัน ทวารใหม่ไม่เป็นอุปสรรคใดๆต่อการทำงาน ท่านสามารถเดินทางไปได้ทุกที่ สิ่งสำคัญคือการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำรองไว้ 2-3 ชุด เก็บไว้ในที่ซึ่งสามารถหยิบใช้สะดวกและใกล้ตัวเสมอค่ะ ควรมีการสำรองแผ่นแป้นที่ตัดช่องให้ได้ขนาดพอดีกับทวารใหม่เตรียมไว้ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานจริง การออกกำลังกาย หลังผ่าตัดระยะหนึ่ง ท่านสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ แต่ควรหลีกเลี่ยงกีฬาหักโหมรุนแรง เช่น ฟุตบอล ชกมวย และไม่ควรยกของหนัก เพราะอาจกระทบกระเทือนต่อทวารใหม่ได้ค่ะ การอาบน้ำ สามารถอาบน้ำได้ตามปกติ แต่ควรใช้วิธีตักอาบหรืออาบด้วยฝักบัว ท่านสามารถอาบน้ำได้ทั้งขณะใส่หรือถอดถุงออก โดยใช้พลาสเตอร์ปิดรอบแป้น เพื่อให้แป้นติดแน่น ไม่ให้เกิดการเซาะของน้ำ เมื่ออาบน้ำเสร็จ ให้ซับน้ำให้แห้งและเอาพลาสเตอร์ออกได้ ในกรณีที่จะเปลี่ยนแป้น สามารถลอกแป้นออกก่อน อาบน้ำจนสะอาด แล้วจึงซับผิวให้แห้งก่อนติดแป้นใหม่ น้ำไม่สามารถไหลเข้าทวารใหม่ได้ เนื่องจากลำไส้บีบตัวออกตลอดเวลา และทวารใหม่เป็นช่องขับถ่ายไม่ใช่แผล จึงสามารถทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดธรรมดาได้ค่ะ เคล็ดลับในการแต่งกาย ท่านสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้ตามปกติ แต่ควรหลีกเลี่ยงการกดทับบริเวณสโตมา เนื่องจากอาจทำให้สโตมาได้รับการบาดเจ็บ และอาจเกิดการรั่วซึมของอุปกรณ์รองรับน้ำปัสสาวะได้ สวมกระโปรงหรือกางเกงที่มีจีบด้านหน้า หรือชุดที่มีลวดลายจะช่วยอำพรางได้ สวมใส่ชุดชั้นในให้ขอบอยู่ด้านล่าง หรือคลุมทวารใหม่ขึ้นมาด้านบนได้ การมีเพศสัมพันธ์ เมื่อท่านมีสภาพร่างกายแข็งแรงและมีความพร้อม ท่านสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ ผู้ป่วยบางรายอาจจะวิตกกังวลในเรื่องของเพศสัมพันธ์ภายหลังการผ่าตัด การมีสโตมาไม่ส่งผลต่อการมีเพศสัมพันธ์ หรือความต้องการทางเพศแต่อย่างใด ขึ้นอยู่กับการแสดงออกและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ระหว่างท่านและคู่สมรส โดยการมีเพศสัมพันธ์ ผู้ป่วยควรทำความสะอาดสโตมาและเปลี่ยนถุงรองรับปัสสาวะใหม่ คำแนะนำในการรับประทานอาหาร ท่านสามารถรับประทานอาหารได้ปกติ และควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ หากไม่มีโรคประจำตัวอื่นๆ หรือไม่มีข้อจำกัดใดๆค่ะ ควรรับประทานอาหารช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด ควรดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้ว หรือ 2-3 ลิตร เพื่อขับเมือกที่จะมากับปัสสาวะ และลดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ ท่านควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ปัสสาวะมีกลิ่น ดังนี้ หัวหอม เครื่องเทศ กระเทียม สมุนไพร สตอ ชะอม ถั่วต่างๆ ปลา ไข่ อาหารที่ช่วยควบคุมกลิ่น ได้แก่ โยเกิร์ต น้ำผลไม้รสเปรี้ยว อาการผิดปกติที่ควรรีบมาพบแพทย์ แผลเปื่อยและผิวหนังอักเสบมากรอบทวารเทียม ช่องเปิดตีบหรือลำไส้ยื่นออกมาผิดปกติ ช่องเปิดลำไส้บวมเป็นสีดำคล้ำ และสุดท้ายบริเวณสโตมามีเลือดออกมาก การมีทวารใหม่ระบบทางเดินปัสสาวะ เป็นวิธีการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ด้วยความห่วงใย แล้วพบกันใหม่ในวันนัดติดตามอาการครั้งถัดไปนะคะ